สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรารัตน์กวนชุม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้หนูจะมาสาธิตการหาความยาวรอบรูปค่ะ ความยาวรอบรูปคือ เอาทุกด้านมารวมกันค่ะ เช่น สามเหลี่ยมมีสามด้านก็ต้องมีสามตัวเลขมาบวกกันค่ะ สี่เหลี่ยมมีสี่ด้านก็ต้องมีสี่ตัวเลขบวกกัน แปดเหลี่ยมมีแปดด้านก็ต้องมีแปดตัวเลขมาบวกกันค่ะ จากโจทย์คือหนูจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันค่ะ ตรงนี้สิบ ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบค่ะ ฝั่งนี้ห้า ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นห้าค่ะ วิธีทำคือ สิบ บวกสิบ บวกห้า บวกห้า เท่ากับสามสิบค่ะ ตอบได้เลยค่ะ เท่ากับสามสิบเซนติเมตรค่ะ สามสิบเซนติเมตรค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ